ส
สวัสดีครับ
วัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ A D R Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สปป ศรีสะเกษเขตสี่ ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันเด็กหญิงเปมิกาบุญผสม นักเรียนชั้นอนุบาล สามทับหก ห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี ค่ะ
ผมเด็กชายนราวิชญ์ เบิกบาน นักเรียนชั้นอนุบาลสามทับหกห้องเรียนพิเศษ ไอ อี พี ครับ
ผู้อำนวยการและคณะรองผู้อำนวยการเดินให้กำลังใจนักเรียนในการสอบดำรงมงกุฎเพชรครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน นายสิทธิวัฒน์ คณะบุญพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์และคณะรองผู้อำนวยการได้เดินเยี่ยมให้กำลังใจแก่นักเรียนที่สอบโครงการดำรงมงกุฎเพชร ครั้งที่สอง และได้เดินเยี่ยมเยียนคณะครูที่ตรวจผลคำตอบโดยย้ำให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อความถูกต้อง ณ หอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
จำดีๆนะเราจำกันดีๆนะ นะแก่แก้วตั้งใจนะลูกนะ เรียนพิเศษกี่วิชาเดี๋ยวนี้ ฮะ เรียนเยอะๆเรียนเยอะเอาให้ทันเขา
เดินเก่งหรือยังต้องใช้รถอีกไหม หายแล้วใช่ไหมคะ หายหรือยัง หายแล้ว
อ่าตั้งใจลูกตั้งใจ
ผู้อำนวยการนำคณะครู นักเรียน ทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดี
วตา
เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิทธิวัฒน์ ธนบุญพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้นำคณะครู
ไหนล่ะน้อง
นักเรียนผู้ปกครอง
ไหนล่ะลูกน้องเมื่อมาก่อนเลยก็ได้ลูกมา
ทำบุญตักบาตรในอัตวิถ
เอาหนาหนาไกลเออมามาน้องเมื่อมานี่เลยลูก
ี ทุกวันพฤหัสบดี โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดศรีพระวาสณอาคารดำรงโภชนาการ
ปสามครูไปเยอะก็เลยให้เป็นครูประจำชั้นเอง ภาคเช้า ครูประจำชั้นสอนเองนะครับภาคเช้านะครับไม่เวียน
โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
ปสามไม่เวียนนะครับปสามมันภาคเช้านะครับคุณครูไปเยอะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิทารก ฐานะที่หนึ่งเป็นผู้ มีอายุยืนยาว มีรูปสมบัติที่งดงาม ฐานะที่สองเป็นผู้มีผิวพรรณผุดผ่องงามไปทุกวัย ตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงมัชฌิมวัย ฐานะที่สามเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจ ฐานะที่สี่เป็นผู้มีกำลังใจที่เข้มแข็ง และฐานะสุดท้ายเป็นผู้ มีความเฉลียวฉลาด รู้แจ้งเห็นจริง ทั้งทางโลกและทางธรรม
พวกเรา A D R Channel Flash News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ